สวัสดีค่ะมื้อนี้สิมารีวิวสินค้า มื้อนี้สิพามาเบิง แผนก ปาสต้าสปาเกตตี ไอสปาเกตตีนะคะ มันจะเป็นเส้นอย่างนี้ อันนี้เราจะมาเว้าพื้นเพื่อนคนหนึ่งว่าเพิ่นอยากกินสปาเกตตีนะคะ เจ๊หน่อยจ๋า ไปสปาเกตตีสปาเกตตีมันจะเป็นเส้นๆอย่างนี้นะจ๊ะ เป็นเส้นๆไอที่เจ๊ซื้อมันจะเป็นรูตรงกลาง รูตรงกลางพวกนี้นะคะ เขาไม่ใช่เรียกสปาเกตตีนะ เขาเรียกปาสต้า ปาสต้ามีหลายแบบ ปาสต้าแบบนี้แบบบิดๆอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกฟิซิลี่นะจ๊ะฟิซิลี่หรือฟิซิลี่ออกเสียงพวกเนี้ยฟิซิลี่แต่ถ้าเป็นแบบ รูตรงกลางที่เจ๊พูดนะเขาเรียกว่าเพนนีเพนนีพาสต้านะจ๊ะไอเส้นเส้นที่เจ๊พูดนั้นหมายถึงพวกเป็นเส้นเส้นอย่างนี้นี่ค่อยเรียกว่าเป็นสปาเกตตี้เว้าก็เว้าบ่ถืกไม่ใช่ว่าทุกอย่างสินค้าพวกเนี้ยจะให้ดูเลย อันนี้ก็สปาเกตตี้แบบโบมันบ่แม่นอันนี้สปาเกตตี้แบบเป็นรูๆเนี่ย มันไม่ใช่นะ สปาเกตตี้มันก็จะเป็นเส้นตันๆนั่นแหละยาวๆ อันเป็นรูๆอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยรูๆอันนี้เจ๊กะเอิ้นสปาเกตตี้มันบ่แม่นมันเป็นพาสต้า different type of pasta เข้าใจบ่คะมันจะมีแบบ พาสต้าแบบ เป็นบิดบิดเป็นรูๆเอาแล้วแต่จะเรียกนะเขาเรียกเพนนี่นี่ของแท้นี่ให้ดูเลยนะจ๊ะเจนี่ เพนนีนะจ๊ะนี่เพนนีนะเพนนีเป็นรูๆตรงกลางเขาเรียกว่าเพนนี โมโมบางคน เอิญอะไรก็ถ้ามาจากอาหารอิตาเลียนอิตาเลียนพวกนี้จะเรียกสปาเกตตี้หมดมันกับมาแมนโพดโพดอันนี้บอกผื่นหมูนะคะหมูนะจ๊ะหมู ซอสมันก็ทำง่ายๆ อันนี้เอิญอันนี้อยากสิว่าพื้น บอกพื้นหมูเรียกว่าโง่และอวดฉลาดแมนโมแมนว่าได้ไปกินสร้างอาหารพาสต้าอิตาเลียนมากินอะไรแล้วนางจะรู้มันไม่ใช่ เอิญนี่ถืกแน่เด้อค่ะเด้อเพื่อนจ๋าสินค้าต่อไปนี่คือแผ่นทำลาซานญ่านะจ๊ะออกเสียงว่าลาซานญ่านะจ๊ะเป็นแผ่นๆนะจ๊ะเอาไปต้ม ต้มแล้วก็มาทำ เป็นชั้นๆอ่ะวางชั้นนี้ชั้นนั้นแล้วแต่จะไส้อะไรใช่ไส้ไก่ไส้เนื้อหมูไส้เนื้อวัวอะไรประมาณนี้ซอสก็ทำง่ายๆ แล้วก็ใส่ทำครีมชีสก็ทำง่ายนะจ๊ะทำซอสแบบเขาเรียกว่ามีนมมีครีมอะไรพวกนี้ใส่เข้าไปอร่อยลาซานญ่าย่ำข้าเจ้าขายขายกล่องละเท่าไหร่นะ ทางเขตอุดรอ่ะกล่องละ60 บาทอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันทำง่ายนะจ๊ะ แค่ซื้อมีแผ่นลาซานญ่านี่ก็จะให้ดูนะลาซานญ่า whole meal นะจ๊ะ สินค้าอาหารอิตาเลียนดิฉันทำเลิศเวอร์ แต่อาหารไทยอีฉันทำบ่เป็นค่ะ สินค้าต่อไปก็จะเป็นซอสทำพาสต้าสปาเกตตีลาซานญ่าต่างๆนะจ๊ะนี่เลย นี่เลยนะจ๊ะซอสเขามีสำเร็จรูปนะคะ เมืองนอก คือเขาผสมสูตรนั้นสูตรนี้มาให้เลือกหลายสไตล์นะจ๊ะ ดูได้เลยนะจ๊ะสนานนะจ๊ะนี่พาสต้าสปาเกตตีอยากกินแบบไหนซอส มันมีให้เลือกหลายแบบนะจ๊ะ นี่ก็คือซอสลาซานญ่านะจ๊ะโบโลเนสนะจ๊ะ คือทำมาแล้วนะจ๊ะ พวกนี้สะดวกสบายนะคะ เมืองนอกคือไปซื้อกระปุกหนึ่งกับมาคลุกๆ หรือคนขยันเขาก็ปั่นๆทำเองได้นะจ๊ะ อร่อยเวอร์อาหารไทยบ่เป็นได้พี่น้อง
เฮาเฮ็ดอา
แต่อาหารอิตาเลียนนะ อาหารบริติชนะจ๊ะ บอกไว้ก่อนแซ่บเวอร์ ยังกับว่าเราเกิดผิดประเทศซะงั้น